<coughs> มาสวัสดียามเช้าครับพี่น้องมื้อนี้วันที่เท่าไหร่29เนาะค่ะมื้อนี้กำลังนึ่งข้าวครับพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดครัว เนี่ยใส่ผักอีตู่ไทยค่ะเส้นว่าครัวเนี่ยใส่ผักอีตู่ไทยซื่อๆเด้อพี่น้อง กำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำเห็นบ่ <laughs> ต้องเกือบขีดนะคะเกือบขีดประจำกายกำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำค่ะบรรยากาศของเขาไปค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวขอตัวใส่ข้าวกันเด้อค่ะ พี่น้อง
คุณวราพรวงน้อยเขาหนึ่งถุง แม่สมเนื้อพันจะขึ้นเงิน100 บาทเขาหนึ่งถุง คุณ
ใส่ข้าวค่ะ
เขาหนึ่งถุง คุณสนเนื้อเม้งนะครับเขาหนึ่งถุง
ข้าวนึ่งถุงข้าวนึ่งถุง อันแพ้กันหนึ่ง
ท้องเงิน100 บาท คุณแม่บัวนั้นโทเขาหนึ่งถุง พ่อบุญช่วยแม่สำลีสีท้องสุข
มันจะขวาเนี่ยใส่ผักอีตู่ไทยขอใส่ข้าวก้อนนะจ้ามาเลมเจมเจ้เนาะก็มาเตรียมเครื่องกันค่ะเดี๋ยวสิพาไปเก็บใบกะเพราผักอีตู่ไทยอยู่หน้าบ้านเฮาพุ่นละค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะได้มาเขาไว้อีกอยู่
พ่อไพนี้เราสองสีเขาหนึ่งถุง
ใส่ข้าวเสร็จครับพี่น้อง
แม่ท้องยศสุวรรณ
ฮึบ นะคะ ไปครับพี่น้องคะไปเก็บผักอีตู่ไทยกันจ้ามา
เขาหนึ่งถุง
เอาถ้วยบัดนี้ก็ไปเก็บค่ะบัดนี้ไป
เขาหนึ่งถุงนั่นเหงาล้าเขาหนึ่งถุง คุณบุญเรือนสงครามสี
ผักอีตู่ไทยค่ะอยู่ในสวน
พ่อเสรีแสนวงศ์เขาหนึ่งถุง
กูก็จะกิน
พ่อสุร
อันนี้โหระพาด้วยค่ะ
เขาสองถุง
ไทย
คุณสุธิดา
ภาษาอีสานจะเอิ้นผักอีตู่ไทย
บาท
ภาษาไทยจะเอิ้นใบกระเพรา
แม่ทองคูณมันสาร
นะคะ อันนี้เป็น
เขาหนึ่งถุง
ผักอีตู่ไทยหรือกะเพราที่เขา
คุณนิพาพรเทนอิสระ100 บาท แม่สมมุ่งมาปะโทเขาหนึ่งถุง
หอมหอมๆแบบอีสานหอมหอมบ้านนอก
แม่รัตนกิจพระอุดมทิศท้อง เงิน200 บาทเขาหนึ่งถุง
หอมแบบบ้านนอกบ้านนอกหอมแบบ
แม่
กะเพราแบบนี้จะหอม
เงิน100 บาท
หอมคัก
แม่ลำไยศรีสุบอ50 บาท เด็กชายวีระชัยคำแก้ว100 บาท พ่อประสาทสินแสนป้องเงิน200 บาท แม่ท้องบนคำสิงบง100 บาท แม่สุภาลินโพ เงิน100 บาทเขาสองถุง
เด็ดแล้วค่ะไป เอาน้ำตั้งกระทะไว้เลยค่ะพี่น้อง ตั้งถ่าไว้เลย <laughs> เขาก็สิไปตำเครื่องแล้วก็ไปหั่นเนี่ยจ้ะไป โอ้ยหมา โอ้ย นะครับพี่น้องเครื่องมันก็สิมี นี่แหละค่ะเสียงนกฮ้องซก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  ตะไคร้ครับพี่น้องหั่นลงไป เขาจิตตำ นะคะ ซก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  บรรยากาศบ้านฉันดีๆเห็นบ้านนกมาง้อยต้นไม้ต้นไหล